อาถรรพ์หมายเลข7 ทนายตั้ม ความคืบหน้าคดีของนายสิทธาเบี้ยบังเกิดทนายความเลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายประชาชนได้ถูกแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมในประเด็นเรื่องเงิน สามสิบเก้า ล้านบาทของนางสาวจตุพรอุบลเลิศหรือพี่อ้อยกับทนายตั้มในเรือนจำเป็นที่เรียบร้อยโดยมีการแจ้งข้อหาทั้งหมดรวมแล้ว เจ็ด ข้อหาที่เกี่ยวข้องกับการร่วมกันฉ้อโกงร่วมกันนำเข้าข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จร่วมกันแจ้งความเท็จร่วมกันฟอกเงินและสมคบฟอกเงินโดยทั้งหมดมีความเกี่ยวข้องกับกรณีเงิน เจ็ดสิบเอ็ด ล้านบาทส่วนต่างค่าออกแบบ ห้าล้านห้าแสนบาทค่ารถเบนซ์ หนึ่งล้านห้าแสนบาทและเงิน สามสิบเก้า ล้านบาทซึ่งขณะที่ไปแจ้งข้อหาเพิ่มเติมนั้นทางทนายตั้มให้การปฏิเสธและมีการกล่าวอ้างว่ามีพยานที่เกี่ยวข้องซึ่งส่วนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนที่ทางตำรวจจะต้องดำเนินการต่อ หากย้อนกลับไปสารตั้งต้นของคดีนี้คือการที่ทนายตั้มไปออกรายการโหนกระแสบอกว่าได้รับเงิน เจ็ดสิบเอ็ด ล้านบาทด้วยความเสน่หาจากพี่อ้อยและยังท้าทายนายสนธิลิ้มทองกุลที่ออกมาเปิดประเด็นข่าวการฉ้อโกงเงิน เจ็ดสิบเอ็ด ล้านบาทไม่ใช่ด้วยความเสน่หาแต่เป็นการฉ้อโกงโดยทนายตั้มได้โพสต์ข้อความผ่าน เฟซบุ๊ก เพจสิทธาเบี้ยบังเกิดเลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายประชาชนถึงนายสนธิระบุว่าพี่ลงข่าวว่าผมฉ้อโกงเงิน เจ็ดสิบเอ็ด ล้านพนันกันไหมใครหน้าแหกดื่มเยี่ยว เจ็ดสิบเอ็ด แก้วนอกจากนี้ทนายตั้มยังคอมเมนต์โพสต์ดังกล่าวเพิ่มเติมว่าดวงผมมันเป็นอย่างนี้แหละครับทุบมันเลยยิ่งทุบยิ่งมันและยังเรียกนายสนธิว่าไอ้ลิ้มทำให้นายสนธิเดินหน้าสุดซอยรวบรวมข้อมูลหลักฐานจนนำมาสู่การออกหมายจับทนายตั้มในวันที่ เจ็ด พฤศจิกายนจนขณะนี้ทนายตั้มยังถูกคุมตัวอยู่ในเรือนจำด้านทนายรณรงค์แก้วเพชรเพื่อนสนิททนายตั้มได้ออกมาแสดงความเห็นเรื่องที่ว่าถ้าไม่ผิดจริงจะกินเยี่ยว เจ็ดสิบเอ็ด แก้วนั้นตนยืนยันว่าเขาท้าตนไม่ได้ท้าไม่ได้แบ่งไม่มีเสิร์ฟด้วยใครอยากเสิร์ฟให้เขาก็ไปแบ่งเอาเองแต่ตอนนี้ดูหน้าก็รู้แล้วว่าใครจะกินดูทรงไม่รู้ว่าจะออกมาได้ไหมคิดว่าไม่ต่ำกว่า สิบสอง ปีกว่าจะได้ออกเพราะถ้าไม่ได้ประกันตัวมันจะยาวเรื่อยๆท่ามกลางความสนใจของประชาชนในคดีนี้ลองมองย้อนดูตัวเลขที่เกิดขึ้นกับชีวิตของทนายตั้มโดยทนายตั้มสารตั้งต้นคือเรื่องเงินฉ้อโกง เจ็ดสิบเอ็ด ล้านบาทและคนที่เปิดเรื่องราวของทนายตั้มคือนายสนธิลิ้มทองกุลสื่อมวลชนอาวุโส ที่อายุครบ เจ็ดสิบเจ็ด ปีในวันที่ทนายตั้มโดนหมายจับวันที่ เจ็ด พฤศจิกายนพอดีโดยทนายตั้มเริ่มต้นชีวิตการเป็นทนายความในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด และมีชื่อเสียงมาจากโครงการพี่สอนน้องให้เป็นคนดีของสังคมดำเนินการต่อเนื่องมาเจ็ดปี ด้านออยศรีคู่กรณีของทนายตั้มก็มีคดีความฟ้องร้องกันถึงเจ็ดคดีทั้งนี้เมื่อวิเคราะห์ดูแล้วคดีความที่เกิดขึ้นกับชีวิตของทนายตั้มล้วนมีแต่เลขเจ็ดพัวพันทำให้หลายคนเชื่อเหลือเกินว่ามันคืออาถรรพ์เลขเจ็ดปิดเกมทนายตั้ม
ขออนุญาตขายของเลยนะสนับสนุนยุคนสนับสนุนสินค้าชุมชน หมูทุบจากพรหมบุรีที่สิงห์บุรีนะฮะสนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามาห่อละห่อละ หนึ่งร้อยสามสิบเก้าน้ำหนักหนึ่งร้อยสามสิบกรัมนะครับเป็นสินค้าใหม่นะครับ เป็นสินค้าใหม่อยากสนับสนุนทีมข่าวสนับสนุนยุคนสนับสนุนชุมชน อ่ะขายของเลยนะครับหมูทุบนี่คุณผู้ชม เนื้อเนื้อเน้นๆเลยนะนี่สินค้าตัวใหม่นะฮะได้มาจากชุมชนที่พรหมบุรี สิงห์บุรีนะครับอร่อยมากนะเนี่ยฮะ นะ อืม ชุดละร้อยสามสิบเก้า สนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามาได้เลยนะครับหรือกดสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ที่ทีมงานเขาแปะเอาไว้หมูทุบ นะครับชุดละร้อยสามสิบเก้า น้ำหนักร้อยสามสิบกรัมบวกๆเนี่ยฮะ ผมกินแทนข้าวแทบทุกเช้าเลยนะครับช่วงนี้เนี่ยอืม อืมนะเป็นสินค้าชุมชน นะครับผมก็จุดยืนชัดเจนนะครับสนับสนุนสินค้าชุมชน หมูทุบ หนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาทน้ำหนักหนึ่งร้อยสามสิบกรัมบวกๆนะครับ อร่อยมาก เห็นไหมฮะเนื้อเนื้อเน้นๆเลย นะครับ เข้ามารับชมข่าวช่วงท้ายผมก็ขออนุญาตนะครับ ขายของขายสินค้าผลิตภัณฑ์ชุมชนกันสักหน่อย นะครับ เนี่ย ชุดละ ชุดละหนึ่งร้อยสามสิบเก้าอันนี้หมูทุบนะหมูทุบจากพรหมบุรีเลยนะของดีของอร่อยนะครับ ของดีของอร่อยจากพรหมบุรีที่สิงห์บุรีนะครับทำสดใหม่เสมอสนับสนุนทีมข่าว หลายคน ออยากจะบริจาคเงินอยากจะช่วยเหลือผมไม่เอานะครับนะผมก็ไม่เอาดีกว่า นะครับเอาสินค้าชุมชนมาสนับสนุนชุมชนเอามาคุณผู้ชมได้ของดีของใช้ของกินที่สุดยอดที่มีคุณภาพที่คัดเลือกจากผมแล้วได้สนับสนุนพ่อแม่พี่น้องประชาชนชุมชนคนไทยเหมือนกันเนี่ยนะครับแล้วผมก็ได้มีรายได้ส่วนหนึ่งเอามาทำข่าวนะเอามาสนับสนุนทีมข่าวน้องๆทีมงานนะหรือจะเอานี่ฮะอันนี้เป็นหมูแผ่นนะ หมูแผ่นอันนี้เก้าสิบเก้าบาทร้อยกรัมนะจากนครชัยศรีนะฮะจากชุมชนที่นครชัยศรีจังหวัดนครปฐมกรอบมากนะ กรอบมากชุดละอันนี้ชุดละเก้าสิบเก้า ชุดละเก้าสิบเก้านะถ้าสั่งพร้อมกันมันก็ค่าส่งก็จะถูกนะ อันนี้กรอบอันเมื่อกี้เนี่ยจะเป็นหมูทุบอันนี้จะเป็นหมูแผ่นภูมิปัญญาคนไทยหมดเลยนะฮะคุณผู้ชมครับเนี่ย นะนครชัยศรีอืม นะกรอบมากเก้าสิบเก้าบาทไม่ผิดหวังแน่นอนครับ เก้าสิบเก้าบาทน้ำหนักหนึ่งร้อยกรัมนะจะเอาหมูทุบจากสิงห์บุรี หรือจะเอาหมูแผ่นจากนครปฐม ไม่ว่าตัวไหนก็ได้ช่วยสนับสนุนสินค้าชุมชนนะให้ชาวบ้านเนี่ยมีรายได้นะครับแล้วคุณผู้ชมก็ได้ช่วยสนับสนุนทีมข่าวย้ำนะครับเงินบริจาคนี่ผมไม่เอานะครับหรือหลายคนเนี่ยผมกราบขอบพระคุณอย่างสูงนะครับที่รักแล้วก็เอ็นดูถึงขนาดจะพอมีหน้าทุเรียนก็อยากจะส่งทุเรียนมาให้พอมีหน้าอันนั้นก็อยากจะส่งอันนี้มาให้กินให้ทานให้ฟรีเลยนะครับผมก็เกรงใจ นะครับคือถ้าให้เอาของใครฟรีๆเนี่ยเดี๋ยวนี้ไม่อยากจะเอานะครับนะเพราะเกรงใจยิ่งเศรษฐกิจการทำมาค้าขายแบบนี้ผมคนทำมาค้าขายลูกแม่ค้าลูกหลานชาวบ้านเนี่ยเข้าใจเรื่องพวกนี้เป็นอย่างดีเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ขอบคุณมากแค่มีน้ำใจต่อกันเนี่ยโหมันก็สุดยอดแล้วนะเนี่ยฮะสนใจเพียงก็ว่าสนใจเข้ามานะครับหมูแผ่นเก้าสิบเก้าหมูทุบหนึ่งร้อยสามสิบเก้านะครับนะ หรือจะเอาน้ำพริกกากหมูไหมครับอันนี้สูตรแม่ผมเองนะฮะ สูตรยุคนเองเห็นไหมฮะประดิษฐ์ขึ้นมาเองนะจากสูตรของแม่นะครับอันนี้เก้าสิบเก้านะครับน้ำพริกกากหมูเนี่ยเก้าสิบเก้าชุดละเก้าสิบเก้าบาทน้ำหนักร้อยกรัมบวกๆนะครับทำสดใหม่เสมอนะครับเห็นไหมผมก็จะคิดเอาแบบที่ผมชอบกินน่ะผมจะทำกากหมูเยอะหน่อยนะฮะอยู่ข้างบน ข้างล่างนี้ก็มีนะครับก็ใส่เข้าไปเป็นน้ำพริกอย่างดีทำสดใหม่นะครับ ก็จะใส่กากหมูเข้าไปเยอะหน่อยอันนี้ชุดละเก้าสิบเก้าบาทอันนี้ผมทำเองเลยนะครับเป็นสูตรของผมที่ผมกินนะเป็นสูตรของคุณแม่สูตรจากอำเภอปัวจังหวัดน่านแล้วก็เอามาทำแบบตอบสนองความต้องการของสังคมคนยุคใหม่เขาชอบกินกากหมูอะกรอบๆร้อยกรัมบวกๆนะราคาเก้าสิบเก้าบาทนะครับ ชุดละเก้าสิบเก้าบาทนะครับสนใจเพียงคำว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามาได้เลยนะครับหรือไม่ก็กดเข้าไปสั่งซื้อในลิงก์ไลน์หรือว่าจะ inbox หรือว่ากล่องข้อความก็ได้นะครับผมก็อย่างนี้แหละฮะ ขายของชุมชนนะครับหาเลี้ยงหาอะไรไปนะครับเพราะว่าเป็นเป็นองค์กรนะครับเป็นเป็นบริษัทนะก็มีน้องๆอยู่พอสมควรนะครับที่มาทำงานช่วยกันแพ็คของช่วยกันไปทำข่าวมีค่ารถมีค่าน้ำมันก็ต้องหาเงินดูแลกันไปนะครับเราเป็นองค์กรข่าวเล็กๆถ้าไม่มีการสนับสนุนจากคุณผู้ชมจากพ่อแม่พี่น้องประชาชนอะไรแบบนี้มันก็มันก็คงจะอยู่ลำบากนะมันก็คงจะอยู่ลำบาก